มาพาไปเบิ้งอย่างกับดักนูเบิ่งตะหมายเบื้อเขาไสโคตรอลังการงานสร้างไสนี่หลังเดียวอีกตั้งห้างไส้ภายในนี่แหละหลังหนึ่งหอยขีดิสะลงมาใส่ไปฝ่าหงูเลยนะหงูเดียวโคโรเรียบร้อยบักเอีอยังเตี้ยนยกยกอยู่หนีเขาขี่แห้เลย โอ้ดีแต่ไก่คนไก่มาเขาบ่เห็นหอม,หมอทางคนย่างเลยว่าแล้วมันยังมีตัวอยู่เขาจะมาลักจูดด่อนนี่ก่อนเดือดหมายนี่ <c oughs> ปะมานี่ประมาณสองเดือนละมาใส่ซีเท้อห้าเท้อกับโได้มามื่อวานกิกนข้าวบดกับบุึกมือนี้เราขากลับมาใส่เอากลับรัน โอ้ยบิถึกตัวน้อยอังึ่งห้องข่า,ขาวก่อนอันบักขี้กองยังไๆมันไปใส่มันกูบูมมาถือโอ้ยคนหอยขี่มัมาอานก้อนบอกนักไหนอีกหลังหนึ่งอยู่ไหนมันมันบุออกซะแบบมือนี้ย่ามันบุออกอยูม่มือนีิหนูโอ้กลับลันเข่าสะ โอ้ดีดีดีนาน้ำตัวจนเจอเป็นได้เป็นได้ตายแล้วตัวนี้แข็งละนื้อน้ำตัวมาตั้งหลายเดือนเอาไปหมัดไม่ใช่ละเสียง

บักอีบบักนี่ละน้ำหามาสามสี่เดือดนไะงมาใส่ซีหาที่แบเพืชนนี่ละตัวเดียวโคโลโอีกอยู่ดอดนี่นะนระปรลดเมื่อวานวนีหลักไว้บอลลันมือคือเมื่อวานนีห่างดี่ที่มามื่อนี้หลุดด้วยไปไปเบิ่งผลงานสามหลางสามตัวไปเบิ่งตัวยุ่งงานบระหารจายอยู่ไอ้ที่ถึงของขาวโอ้กุ้งกระหมานมาไงใส่ตู้กุ้งกระหมา,มาน ใส่กับหนูก็มานไปนี่ยังเหลือจะไปไหลมมงสองหลังสองเต็มสามหลังกัสามเตมอืมผลนงานผลนงานสามหลังสามเต็มมานเกิ